สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ₺OFFICIAL นะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้องครับ โอ้พ่อใหญ่ไปแต่เช้าแท้ ป๊าดเพิ่นตั้งกองพี่น้อง วันนี้ซ้อมใส่ดนตรีสดนะครับผม วันนี้ซ้อมใส่ดนตรีสดนะครับ อาจารย์เบิร์ดก็กำลังตื่น 9 โมงกว่าครับ อากาศหนาวๆเย็นๆนะครับ ป๊าดเพิ่นตั้งกองแล้วพี่น้อง ตั้งเมื่อคืนนี้นะครับนี่ สุดยอดนะครับ ตั้งกองแล้ว เดี๋ยวก็ซ้อมแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ช่องกานต์ชัย ₺OFFICIAL มื้อนี้ตื่นแต่เช้าเพราะว่าบ้านป้าอำนาจเพิ่นมีงานนะครับ ครับ ตั้งกองแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะประดับเวทีนะครับ พาพี่น้องชมบรรยากาศ โอ้อาจารย์เบิร์ดแล้วนั่งเบิ่งหนัง อากาศแบบนี้โอเคแล้ววะหนาวพอดี ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เวทีใหญ่มากนะครับ ตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกหน่อยพี่น้อง ไปเบิ่ง หม้องพักแรม ป๊าด นอนอยู่ครับพี่น้อง บ่หนาวติให้นอนอยู่ ข่อยนี่หนาวแล้วข่อย จานทินนอนบนรถนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ บันไดตั้งเสร็จแล้วนะครับ พาพี่น้องย่างขึ้นไปเบิ่ง เอาติดตามช่องกานต์ชัย ₺OFFICIAL นะครับ สิได้เบิ่ง <coughs> ก่อนหมู่เด้อพี่น้อง ช่องกานต์ชัย ₺นี้จะได้ดูก่อนเพื่อนเลยนะครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ ไม่ดองคลิปนะครับ ผมไม่ดองคลิปนะครับ ลงแล้ว อัดแล้วลงเลย ถ่ายแล้วลงเลยนะครับ พี่น้อง ตั้งกล้องแล้วนะครับ สุดยอดมากเลยครับอุ้ยขืนมานี่แฮงหนาว ป๊าด คือฮอดยามไปลำ เอาพี่น้องนะครับ ผมขอบคุณไปทาง ผู้บริหารหรือว่า บอสโจสอนด หรือว่าแม่สุภาพนะครับผม ที่ให้ โอกาสกานต์ชัยได้เป็น เล่นบทร้ายนะครับผมนั่นก็คือบท พ่อพญา เจ้าเมืองยศวิมลนะครับผม ในเรื่องสังทองเงาะป่านะครับผม จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับผม รับรองว่า ม่วนแน่นอนนะครับ วันที่25นี้เด้อพี่น้องนะครับเปิดฤดูกาล อย่าลืมให้กำลังแรงใจเด้อพี่น้องนะครับผม เปิดฤดูกาลนะครับผมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้จะซ้อมใส่ดนตรีสดนะครับพี่น้อง ซ้อมใส่ดนตรีสดเลยนะครับวันนี้หลังจากเสร็จงานบ้านป่าอำนาจนะครับ ตอนช่วงบ่ายๆแลงๆนะครับ เออ กินข้าวไปเนาะทางพี่ นี่ก็กินกาแฟแล้ว โอ้ คุณมัดนะครับผม แม่บ้าน อิหยังบัดนี้ คือเป็นตากินนำแท้
ของแม่เจ้าของรถที่เพิ่นเอามาฝากบ้านนี่ฮะนี่
โอ้แม่ลำไยน่ะบ่
นี่ครับ กิน สะเดาวสดๆนี่นะ
จานบูดตื่นแต่เช้าแท
ครับผม้เพลงอาจารย์ครับ เลี้ยงเพลงเลี้ยงเพลง ครับเตรียมตัวไว้ ให้ไปในบ้านครับ
ฝันดีบ่
โอ้บ่ได้ฝันเลยอาจารย์ครับ
หลับอย่างเดียว
โอ้ยบ่ฮอดง่ายดอก อาทิตย์ขวนครับบ่ได้ขวนนั่นเรานอนกวนเงี้ยบ่ได้หลับ
เพราะอาทิตย์น่ะ
ครับ
บอกแล้วอย่ามานอนไกลเรา
ถ้าเป็นคนนอนกวนหนึ่งวะ
สรุปเราเองกลับบ้านติเมื่อคืนนี่
บ่ครับ
กลับอีดีนตัว
ป๊า
แม่นบ่
ดยอมมันอีหลี
ละเอียดอะ
เอาต้องมาเสื้อตัว
บ่ข้อยนึกว่ามันเว้าเล่น เอามันคือกลับว่ะ มันมาหยังซั้น
มาอั่น รับบทเก่านี่มาซื่อๆมาฮอดพี่จังค่อยขึ้นฮอดจังค่อยขึ้นพ้อจังว่านี่
โอ้ อืม
แล้วกลับบ้านเนี่ย
ปวดแล้วปวดแล้ว
แม่น
ละเอียดอะ
ลืมเอาหมอนเอาผ้าห่มมา
แสดงว่าสมองมันไปหมดแล้ว
บ่ได้เอาหยังมาอีหลีแล้วว่ะ
เอ้าคนเราถ้าคิดว่าสิมาอยู่มานอนเนาะต้องมันต้องเตรียมเดะ
แม่นอยู่
หมอนผ้าห่มเออมันหนาวอันนี้มันมาแต่โตมัน
ขึ้นรถแล้วครับรถมาเลยเพิ่นว่า
สมองมันไปหมดแล้ว เดี๋ยวต้องจัดการขั้นเด็ดขาดมันอุ้ยผัดเส้นเมื่อคืนนี่บ่นี่ โอ้คือเป็นตาแซ่บแท้ อืม อร่อย อยากกินนี่เลยอะ <coughs> โอ้แล้วผัดใส่พริกพร้อม
แซ่บอยู่
จั่งซี้ เราต้องตักเลยพี่น้อง
ผักนี่นะ
กินเลยครับ
ต้องผักนะ
บ่เว้าหลายยายห่างครับ มาฮอดก็กินเลยครับ มาพี่น้องมากินนำกันครับ เดี๋ยวสิไปปั่นเอาข้าว ฮะ
พอเลย
แซ่บอยู่เดะคือบ่
แบบนี้บ่
พี่น้องอาจสิลายตาแหน่นิดหนึ่งครับพี่น้อง
ต้องเอาแบบนี้บ่
บรรยากาศแนวนี้ล่ะพี่น้องบรรยากาศแบบบ้านๆต้องคิดหยังหลาย จัดบูดกินแล้วบ่จัดบูด
ยังครับเอาเลยครับอาจารย์ครับ
ห้องถอกก่อนเฮา ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ ข้าวไหม้พร้อมเด้อพี่น้อง ข้าวไหม้พร้อม ข้าวอีนี่เขาเอิ้นข้าวอัน ข้าวแก้วมังกร <laughs> อุ้ย จ้ำแจ่วนี่แหล้วบาดนี้
มันดำๆนั่นบ่ เนี่ยมันก็เจ้าธรรมดา
มาพออาทิตย์มา
กระเจ้าครับผมกระเจ้า
ข้าวแก้วมังกรข้าวแก้วมังกร
ใจกระเจ้า
ข้าวไหม้ฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย
เที่ยงถึงก็เที่ยงกันเนาะ
แซ่บเนาะ
แซ่บครับแซ่บครับ
มื้อนี้ขึ้นเทิงเวทีบ่มื้อนี้
จักกับที่มันนั่น
สัญญาซ้อมกัน10 โมงแล้วครับ ตอนบ่ายก็จะออกไปงาน
แม่น เอาเพิ่นบ่ทันมาต่อตู้เนาะ ตู้มอนิเตอร์เนาะ
ขอแต่ไฟขึ้นแค่นั้น เมื่อกี้ตามาหอดจากตุ่มขึ้น
จักอีกบ่
เดี๋ยวนอนผูกเปนอนในใต้รถนะจะขับมาตอนไหน
ก็จะหนาวให้ มันเหนื่อยแล้วพัดแสบว่ะมันเนี่ย ข้าวเหนียวกับผัดเส้นเด้อพี่น้อง แจ่วบอง
เตรียมน้องแม่ฮักจัดบุญ
อะไรครับ
แม่ฮักเจ้ามาฝากที่หมู่บ้านห้องหาหนึ่ง
เยี่ยมเลย
บูดอยู่ไสบูดอยู่ ว่าจะลงจากรถบูดอยู่ไสบูดอยู่ไส
เจ๊ลำไยคนโสดนั่นน่ะ โสดบ่บุมื้อนี้ช่วงนี้โสดบ่บุ
หมดแล้วครับ
ฮะ บ่โสดนั่นบ่
ป่าแล้วป่า ที่บ้านเราแล้ววัวคันไปแต่บ้านเราต้องช่วยเป็นตลาดลาบเป็ดกับพวกแกนายหนุ่ยขับรถนะ
ยังเกาะ
ไปบ้านเรานายหนุ่ยหาเป็ดมาลวดลาบนะ
อืม
หาเป็ดมาลาบ โอ้ ลงได้ด้วยเจ้าไหนเนาะ อันนี้นี่จับทีเดียวนี่มันก็ ที่แล้วไปในบ้านเขาใช่ไหม ไปแก้เราเลยว่า ป้าอาจารย์เตรียมตัวครับรายการเดินน้ำมันครับ รายการ
หืม
ไปคิดอะไรนั่นนะตี ที่เฉพาะนั่งกัน นั่นมีเห็นไหมว่าได้เดือนละ5,000นะครับ
โอ้ไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอครับแสดงว่าเจ้าได้แนวอื่นเนี่ยนะ
ฮะ
แสดงว่าเจ้าได้แนวอื่น
บ่ฮู้
มีเจ้ามีประกันสังคมอะไรบอก
มันเป็นของพวกประกันสังคมมันติ
ครับครับ
ได้บัตรเป็นอาชีพอาชีพกลางคืน
ฮะ
อาชีพกลางคืนแต่ว่าต้องเขา
ต้องเข้าระบบมัน
บ่ต้องเขาครมวันที่วันอังคารนี่ก่อน
อืม
ตอนนี้ลงทะเบียนไม่ได้บ่เสียหายแต่ว่าวันอังคารนี่ <coughs> จะยื่นหนังสือวันอังคารนี่แหละ จะเข้าครมวันอังคาร
อืม
ที่21
แต่การมีเงินเหมือนโปรเจกต์ไม่ถึง
ถ้าได้
ถ้าโอนถ้าได้ก็เริ่มโอนวันที่ 29
ให้ดัน
ฮะ
จะมีเงินในบัญชีป่ะครับ
โอนหลายปานใด
นั่น
3,100เอาไว้
3,100
นั่น
3,000
จะเสี่ยงร้าน
ผมจะให้ค่า
เป็นขายของ
เงินล้านโห ครับ
ร้านขายหยังจันบุตร
อะไรครับ
เสี่ยงร้านหยัง
อะไรก็อาจารย์
ไปจ่ายค่าร้านหยังเสี่ยงร้านหยังเลย
เงินล้านนะครับเงินล้านหมู่บ้านนะครับ
โอ้เงินร้านในหมู่บ้าน
ไปเขา
อ๋อ
เดี๋ยวหาเอกสารกันได้ครับ แต่อาจารย์ผมให้อาจารย์ได้ใบนี้ใส่ถุงใส่กระเป๋า
มาพี่น้องมา
นี่ใส่ระเบียบไม่ถึงอาจารย์อยู่บ้าน
โอ้แซ่บเด้นี่ คนละมักนั่นละผัด
ใส่พริก
เผ็ดดี
ใส่พริกป่นน้ำเนาะ
เดี๋ยวได้ที่เดี๋ยว
ฮะ
ใส่พริกป่นน้ำมัน
เดี๋ยว
อืม
โอ้ยคุณไม่กินข้าวถุงน้ำ
ห้องท้องบ่ห้องกินเลยเหรอ
อาจารย์เป็นตัวคนในบ้านเขา ของในบ้านนะครับ
ฮะ
ยอดแล้วผมอาบน้ำก่อนหมู่แล้ว
ในบ้านบ้านในบ้าน
ไปแล้วเนาะบ่ายโมงพุ่นบ่
มันบอกครับมันบอกคือว่ากินข้าวบ่ายสองกินข้าว2 โมงเช้าด้วยนะครับ
บ่
ครับใน
บ่ฮู้คือกัน
แม่นอุ้ยบ่ายสองแม่นไหนตัวเนาะ
ที่แรกว่าจะไปแต่เช้าบัดนี้
รับประทานอาหาร2 โมงเช้า
บ่
ครับ
อ่ะพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาเรียกอาหาร2 โมงเช้าครับ
บ่ เอาคือบ่พากันไปกินซั่น